สวัสดีจ้า มาหาลูกบักบกเด้อจ้าผู้ใดบ่เคยเห็นแน่นี่บักบก บักบกตอนมันหล่นมันสุกมันหล่นเลยนี่
ลูกดิบใช่ไหมนะ
ลูกดิบจ้า ลูกดิบนี่ ลูกดิบ
แต่มันแห้งเป็นแบบนี้มันแห้ง
นี่มันแห้งมากออกนี่มันตกมันสิแห้งไว้สิแล้วก็มันสิหล่อนออกมาจังสิ
นะ
นี่ ลูกกระบกเด้อจ้า นี่ หาเก็บบักบก
หาลูกกระบอก จะพาดูต้นมันนี่ต้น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  ต้นกระบอก
เดี๋ยวเอามีดมาเลย
เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับเด้อเนี่ยต้นกระบอก กระบอกนา แล้วก็นาหมาคุดปูด้วย เห็นต้นกระบอกก็เลยมาลองหาดู นี่ครับ นี่ผลมัน ผลกระบอกไม่ใช่ผลมัน
อืมนั่นแหละลูกมัน
อันนี้ตอนมันยังไม่แห้ง
นี่มันแห้งแล้วอ๋อนี่หล่อนแล้วนี่
นี่ครับ อันนี้มันแห้งแล้วครับ
อืมมันหล่อนแล้ว
ต้องนอนหานะครับพี่ดู ไม่ธรรมดาเลยนี่ เกี่ยวเขาแล้วก็ หาปู หา ลูกกระบอก มาเห็นอะไรก็เอาหมดแล้วครับนี่ กำลังหาอยู่ครับ
เอาอยู่ในดินนะ เออดินนั่นลูก อ้าวนะ จ้าน่ะ
เยอะๆอยู่ครับเยอะอยู่
ไม่ได้ขึ้นเลย
มันกำลังแห้งกระหลายอยู่ครับนี่ กำลังนี่เป็นลูกผลธรรมดาอยู่ครับนี่
หล่นจะมันบ่ได้เอามีดมาผ่าเบิ่ง จนมันบ่ตรงเราก็บ่เอาแต่มันเอามันตรงเราก็เอา
ไม่ได้เอามีดมาด้วยครับเอามีดมา
นี่ดิ เออเก็บไว้ลูกเออเห็นปะ
เอามีดมานั่นอยู่ครับจะผ่าให้ดู
เออเอาหล่อนๆมันได้อลูกนี่ นี่เอาหล่อนๆมันได้อ
นะครับต้นเผื่อใครไม่เคยเห็นเนาะต้นถ่ายดูครับต้นกระบอก
หล่อ อืม หล่อนๆแล้วมันดีแล้วสิมาเก็บ
วันนี้ลมก็แรงมากเลยครับ ไม่รู้จะเสียงชัดไหมล่ะครับก็ได้ได้ยินแต่เสียงลม แม่ลูกเขาก็หากัน นะครับนอกชีวิตบ้านนอกเนาะ คนอยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นหรอกครับแบบนี้ อาจจะซื้อกินนะครับที่เขา
หาเนี่ย
ปอกแล้วก็ ขัวไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเด้อ
ก็แบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นต้นทางการผลิตครับเป็นแบบไหน นี่ครับต้นทางมันเป็นแบบนี้แหละครับก็มาเก็บเอาแบบนี้แหละครับต้นทาง
จะผ่าให้ดู
แล้วกลับไปบ้านก็จะถ่ายดูอีก คลิปหนึ่งนะครับเด้ออันนี้เก็บไปก่อนไม่ได้เอามีดมาให้ดู
อืมต้องเอามีดมาผ่า
ไม่ได้เอามีดมาผ่าให้ดูครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับเด้อเก็บก่อน เดี๋ยวผ่า เผื่อดูจะถ่ายไปอีกคลิปหนึ่งครับ แค่นี้แหละครับ